สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูสรรพสิทธิ์ยืนยาวในรายวิชา งานเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็มาถึงในส่วนของตัวอย่างที่ 9.3 กันแล้วนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ 9.3 นั้นนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ต่อเนื่องกันตั้งแต่ตัวอย่างที่ 9.1 9.2 นะครับ โดยในตัวอย่างที่ 9.3 นั้นนะครับ ก็เป็นการสร้าง Animation ให้กับชิ้นงานนะครับ โดยลักษณะการสร้าง Animation ให้กับชิ้นงานนั้นนะครับ ก็มีด้วยกัน 2 แบบ ก็คือการสร้าง Animation แบบการแยกส่วนของชิ้นงาน แล้วก็การสร้าง Animation โดยการเคลื่อนไหวเป็นแบบการหมุนนะครับ โดยในตัวอย่างที่ 9.3 นั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการสร้างชิ้นงานแบบการเคลื่อนที่ด้วยการหมุนนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ให้เรานั้นนะครับเข้าไปในส่วนของ Motion Study นะครับ บริเวณที่ในส่วนของ Status Bar นะครับ คลิก Motion Study นะครับ อาจจะขยายขึ้นมาก็ได้นะครับ ให้มองเห็น Keyframe หรือจะยังย่ออยู่ก็ได้นะครับ จากนั้นเข้าไปในส่วนของการตั้งค่าของมอเตอร์นะครับจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Rotary motor นะครับเข้าไปที่ Rotary motor จากนั้นนะครับ Motor Type เนี่ยนะครับมีด้วยกัน 2 แบบก็คือ Rotary ก็คือการหมุน แล้วก็ Linear ก็คือการเคลื่อนที่แบบเป็นเส้นตรงนะครับ ในส่วนของ Component Direction นะครับ เราก็ไปคลิกในส่วนที่ต้องการให้การหมุนเกิดขึ้นนะครับ ในที่นี้ก็จะไปคลิกในส่วนของตัวโบนนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของตัวโบนแล้วนะครับ เราจะมองเห็นทิศทางนะครับ ทิศทางของการหมุนเห็นไหมครับ ลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการหมุนด้วยเกลียวซ้ายนะครับ การหมุนด้วยเกลียวซ้าย แต่ในความเป็นจริงที่เราต้องการก็คือลักษณะการหมุนด้วยเกลียวขวานะครับ ดังนั้นวิธีการก็คลิกนะครับ ในส่วนของ reverse นะครับ คลิกที่ตัว reverse ตรงบริเวณนี้นะครับ ทิศทางเขาก็จะกลับออกมานะครับ เป็นลักษณะของเกลียวขวาที่ถูกต้อง ถัดต่อมาครับ motion นะครับ motion ก็จะมีให้เลือกก็คือตั้งแต่ distance oscillate นะครับ cement นะครับ data point นะครับ ในส่วนที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเป็น constant speed นะครับ แล้วก็ปรับรอบไปอยู่ที่สักประมาณ 50 rpm นะครับ รอบต่อนาที ก็ การปรับแต่งก็จะอยู่ในส่วนของการปรับแต่งประมาณนี้ นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นเราขยายในส่วนของชุด keyframe นะครับ keyframe ของเขานั้นก็จะเลื่อนอยู่ในส่วนของอยู่ที่ประมาณ 4 วินาทีนะครับ เราก็คิดว่ามันสั้นเกินไป ดังนั้นนะครับเราก็จะยืด keyframe ไปประมาณสัก 12 วิก็แล้วกัน นะครับ ประมาณสัก 3 เท่า นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ calculate นะครับคือการคำนวณดูซิ นะครับ จะได้ไหมนะครับเขาก็จะทำการคำนวณ โดยการหมุนเข้าหมุนออก นะครับ ในส่วนของการสร้าง Animation เป็นระยะ ดังนั้นระยะ keyframe ที่เราสร้างขึ้นก็จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าระยะที่เราตั้งเอาไว้ ควรจะอยู่ประมาณสัก 10 กว่าวินะครับ แต่เราเกินไปก็ไม่ผิดนะครับ ก็ไม่มีผลอะไร นะครับ โอเคนะครับ เราก็คลิก stop นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ระยะ keyframe ที่ถูกต้องแล้วนะครับ นี่คือระยะ keyframe ที่เขาบอกว่ามันพอดีกับชิ้นงาน calculate ใหม่ครับ อีกสักรอบหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราสามารถทำให้ keyframe เรานั้น ยาวได้หรือสั้นได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่คือลักษณะการ calculate ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของ Animation ในส่วนของเขาเรียกว่า controller นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับการ expose นะครับ ก็คือการ playback การ loop แล้วก็ ในส่วนของการไปกลับนะครับ reciprocate นะครับ reciprocate นะครับ ถ้าเป็นส่วนของ normal เนี่ยก็ ไปด้านเดียวแล้วหยุดเลยนะครับ จบครั้งเดียวนะครับ playback ก็ วนเริ่มต้นหมุนไปนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ถ้า playback เนี่ยก็จะไปกลับไปกลับมาทั้งหมุนเข้าและก็คลายออก ในส่วนของการสร้าง Animation ตรงส่วนนี้ก็ แนะนำก็คือการ playback mode นะครับ จะดีกว่าเนาะ ก็คือเขา สามารถที่จะแสดงผลทั้งคลายออก นะครับ แล้วก็หมุนเข้าเห็นไหมครับ ในส่วนของการ Animation ของเขา นะครับ ก็หมุนให้สุดจนไปในส่วนของการชนชิ้นงานเราแล้วก็ ย้อนกลับมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการสร้าง Animation ก็สามารถเซฟได้เช่นเดียวกันนะครับ ผู้เรียนก็สามารถไปดูในส่วนของวิธีการเซฟเป็นไฟล์ วิดีโอนะครับ อยู่ในส่วนของใบงานนะครับ ก็จะบอกวิธีการเซฟ เพราะว่าถ้าเราเซฟ นะครับเป็นไฟล์วิดีโอก็จะทำให้วิดีโอในชุดนี้นะครับ ใช้เวลานานมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าศักยภาพแต่ละเครื่องในการที่จะเซฟเป็น Animations ออกไปเป็นวิดีโอเนี่ย นะครับ ถึงไฟล์ไม่กี่วินาทีแต่ใช้เวลานานมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นในส่วนของการสร้าง Animation หรือการสร้างภาพเคลื่อนไหวในลักษณะของการหมุน นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนนะครับ ที่จะเป็นแนวทางในการ ปฏิบัติงาน หรือเป็นแนวทางในการที่จะกลับเข้ามาทบทวน นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณและ สวัสดีครับ